จากลักษณะนิ้วคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมากและเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในความรักใครที่มารักคุณสบายใจได้เลยคุณเป็นคนประเภทช่างฝันหรือลุ่มหลงต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆบางอย่าง เพราะเป็นคนที่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายเป็นคนประเภทที่มีความหลงใหลในความรักอย่างมากมายเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในความรักกับใครสักคนโลกทั้งโลกจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงานหรือเรียนหนังสือเลยในขณะที่ตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนรักมาสนใจและเอาใจมากๆคนรอบข้างมักจะบอกรักคุณกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆเสมอ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆแต่ในทางตรงกันข้ามเรื่องบางเรื่องอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆถ้าคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที อาจทำให้มีปากเสียงกันหรือแยกทางกันเดินได้ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้างไม่หวาดระแวงระวังคนรักมากเกินไปเพราะอาจทำให้ความรักต้องจบด้วยการแยกทางกันได้ ลักษณะนิ้วของคุณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาคุณอาจมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสารเป็นกลุ่มคนที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัว และความสามารถในการเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้อย่างดี คุณจะมีเพื่อนบ้านดีๆมากมายลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบตัวจึงมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอลักษณะเช่นนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงและเป็นคนที่ไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง คุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคีได้อย่างดี โดยรวมแล้วคุณเป็นนักวางแผนที่ดี และคุณจะเป็นนักต่อสู้โดยสัญชาตญาณ โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน มีความทะเยอทะยาน มีความสร้างสรรค์ความกล้าแสดงออกและมีความรู้สึกอะไรก็จะแสดงออกอย่างชัดเจน รวมถึงคุณเป็นคนใจกว้าง มีใจรักความเป็นอิสระความมั่นใจชอบทำงานหนัก แต่คุณเป็นคนประเภทที่ไม่ชอบการคิดวิเคราะห์ที่มีความซับซ้อน ทางด้านอารมณ์คุณดูจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย มักสื่ออารมณ์ภายในที่ซ่อนอยู่ ออกทางสีหน้าอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคนหากใครยื่นมือมาช่วยเหลือก็จะพยายามตอบแทนกลับไปชอบที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายกลับลักษณะความสัมมาสัมพันธ์ของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ ซึ่งยาวกว่านิ้วนางและนิ้วก้อยกับนิ้วหัวแม่มือมีความยาวเท่ากันรูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่ามือที่สมดุลหรือมือที่ประสานกันนิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ขยันขันแข็ง ในขณะที่นิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงคนที่มีความกล้าแสดงออกและเด็ดขาดในการตัดสินใจน้อยความยาวที่ค่อนข้างเท่ากันของนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงความสมดุลระหว่างตรรกะและสัญชาตญาณ ซึ่งบ่งบอกว่าคุณนั้นมีความสมดุลในหลายๆด้านและสามารถปรับตัวได้ดีด้วยบุคลิกภาพที่สมส่วนและมีสัดส่วนทางอารมณ์ที่ดีคนที่มีรูปแบบนิ้วลักษณะนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นนักการทูตมีความยุติธรรม และเก่งในการสร้างสมดุลระหว่างมุมมองและลำดับความสำคัญที่แตกต่างกัน ในแง่ของเส้นทางอาชีพคนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันเช่นนักการทูต การตลาดหรือการโฆษณาคุณอาจมีความเก่งในสาขาอื่นๆที่ต้องการความสามารถในการปรับตัวและใช้ความสามารถด้านความรู้รอบตัวรอบด้านเช่นการเป็นผู้ประกอบการหรือการให้คำปรึกษา นอกจากนี้ด้วยธรรมชาติที่สมดุลยังทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในหลายๆอาชีพได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนายดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง